เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับ คุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะคะ รวมทั้งคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกๆท่านค่ะ วันนี้วันเมเดย์นะคะ วันแรงงานแห่งชาติผู้ใช้แรงงานได้หยุดงานค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
ครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ
ใช่ที่ได้หยุดงาน
ศพของคุณพิรพันธ์สา
พารุสุพารุสุค่ะ
พารุสุขพารุสุข ศพของคุณพิรพันธ์พารุสุข รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์นะฮะ
Yes ค่ะ
ตั้งที่วัดพระศรีมหาธาตุ
ใช่ค่ะ
บางเขน
บางเขนค่ะ
เข้าใจว่ารดน้ำศพจะมีในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
สองพฤษภาคม
วันที่สองพฤษภานะฮะ
ค่ะ
อีกครั้งนะฮะคุณพิรพันธ์พาลุสุขเนี่ยตั้งศพที่วัดพระศรี รดน้ำศพศุกร์ที่สองพฤษภานะฮะรับทราบกันตามนี้นะฮะ เมื่อวานจำได้ไหมครับเมื่อวานได้หยิบฉวยเอาปริศนาท้ายบทวิเคราะห์หน้าสามไทยรัฐขึ้นมาเล่าสู่กันฟัง
อืม
ที่ชวน ให้เป็นประเด็นที่ช่วยกันคิดต่อให้มันฟุ้งๆกันเข้าไว้ประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ
จะได้นอนไม่หลับ
อืม
<laughs> นายใหญ่กลับมาใช้บริการน้องรักแห่งบุรีรัมย์อีกครั้ง เมื่อวานประเด็นมันอยู่ตรงที่นายใหญ่อะนายไหน
อืม
น้องรักแห่งบุรีรัมย์น้องไหน
น้องคนไหน
กลับมาใช้บริการอีกครั้งบริการอะไร
อืม
เช้าวันนี้ชัดเจนเลยนะฮะหน้าสามไทยรัฐก็เติมคำในช่องว่างชัดเจน
ค่ะ อธิบายใช่ไหม อธิบายขยายความไม่ต้องไปเดาไม่ต้องไปตีความให้ชัดไปเลยว่าคือใคร
นายทักษิณ
อืม ไม่ใหญ่ใช่ไหม
น้องเนวิน
เออ คุณเนวินชิดชอบหรือเปล่า
บริการอะไรไม่ทราบ
เขาไม่บอกเหรอคะ
ไทยรัฐหน้าสามเขาจับสัญญาณผ่านท่าทีของเสี่ยหนู
อืม คุณอนุทินชาญวีรกุลนะคะ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ใช่แล้ว
เขาเขียนไว้ดังนี้เสี่ยหนูยึดธงตามนายใหญ่ทั้งหมดทั้งปวงมันตอกย้ำกระแสข่าววงใน อดีตนายกทักษิณกลับไปใช้บริการน้องรักอย่างนายเนวินชิดชอบแล้ว ถือว่าห้าวเป้งนะที่กล้าฟันธงตรงๆนะ
อืม
เชื่อว่าจะมีการปฏิเสธ ในเวลาต่อมานะ และโดยแนวโน้มก็ต้องจับตาการซ่องสุมกำลังสายบู hardcore เพราะนั่นหมายถึงนายใหญ่ พร้อมเข้าสู่โหมดรบแปลว่าแปลว่า ออขอเจรจา ไม่เจรจา ขอแตะมือไม่แตะมือ
อืม
ขอประนีประนอมไม่ประนีประนอม
ค่ะ
ขอทีถอยไม่ให้ทีถอย
อืม
ไทยรัฐกำลังวิเคราะห์ว่าในที่สุดนายใหญ่ไม่มีทางเลือกตัดสินใจ ปรับเกมเข้าสู่โหมดรบ
อืม
เมื่อเข้าสู่โหมดรบก็ต้องใช้ คนที่เป็นนักรบ
ค่ะ
นั่นก็คือที่มาของการเชื่อมกลับไปที่น้องเนวินอีกครั้ง
กับคำว่าใช้บริการหรือเปล่า
หรือไม่ ไม่ทราบ
เออ
จบกันแค่นี้นะ
ใช่ค่ะ
คุณรู้สึกไหมฮะ คุณแมวสาวรู้สึกไหมครับว่าว่าว่าการเจรจาเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งครั้งใหม่ระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้งกกตกับ
รัฐบาลเมื่อวานนี้
รัฐบาลเมื่อวานเนี่ย
อืม
มันแค่เอ่อโฆษณาคั่นรายการ
อืม
มันแค่โฆษณาคั่นรายการ
ค่ะ
ไม่ใช่ keyword ไม่ใช่จุดเปลี่ยน
ไม่ใช่จะจะคลี่คลายสถานการณ์ได้จริงใช่ไหม
มันแค่โฆษณาคั่นรายการเฉยๆ
อืม
ก็คุยกันไปกำหนดกันไป
อืม
อยากจะออกพระราชยกร่างหรือทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งก็ก็ก็ยกร่างกันไปก็ทูลเกล้ากันไป
พระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้ง อ่า วันที่หกเขาก็จะดำเนินการส่งเรื่องกันมาแล้วนะ
ก็ว่ากันไป
อืม
ของจริงต้องตรงนี้เลยของจริงต้องตรงนี้เลย
ค่ะ
ไปกันที่ไหนอะ
ไปกันที่ไหนคะ ของจริงอยู่ตรงไหนคะ
ต้องไปกันที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะฮะ
อืม เมื่อวานนี้ที่รอคอยกันนะคะ หนึ่งทุ่มตรง
ต่อไปนี้จะต้องเอ่อ เอ่อจับประเด็นอย่างละเอียด ทุกวรรคทุกตอนนะฮะ
ค่ะ อืม
ช้าๆนะครับย้อนกลับไปเมื่อวาน
ค่ะ
ตอนหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มที่ทุกคนรอคอย
หนึ่งทุ่ม
อืม ไฮไลท์คุณสุเทพเทือกสุบรรณนี่แหละ
คุณสุเทพและแกนนำ ขึ้นเวทีสวนลุม
อืม
สิ่งที่สะดุดตาเลยนะฮะ
ค่ะ คืออะไรคะ
เมื่อคืน คุณสุเทพและแกนนำกปปสทุกคนนะฮะ
บนเวที
ตัวจริงเสียงจริงที่ขึ้นเวทีเมื่อคืนนะฮะหน้าที่ที่เขาจะประกาศแผนเผด็จศึกนะฮะ
อืม ค่ะ
เขาแต่งยูนิฟอร์ม
อ่า แล้วมีการใส่
เริ่มเห็นยูนิฟอร์ม
มีเสื้อสีเดียวกัน
เดิมเดิมไม่มียูนิฟอร์ม
ก็แล้วแต่ความสะดวก
แต่ว่าเมื่อคืนขึ้นเวทีสวนลุมเนี่ยเริ่มมียูนิฟอร์ม
โดยพร้อมเพรียงทุกคนที่อยู่บนเวที
ใส่เสื้อเหลือง
เสมือนหนึ่งว่านัดหมายกันหรือเขานัดหมายกัน
มันเป็นมันเป็นพล็อตมันเป็นสคริปต์ด้วยความเคารพต้องเข้าใจนะครับ
ค่ะ
งานการเมืองงานมวลชนเนี่ยนะครับ เขาย่อมต้องสร้างสัญลักษณ์เฉพาะตัว
อืม
แม้กระทั่งสีก็ต้องเป็นสีเฉพาะตัวไม่ซ้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
ใครจะมาซ้ำก็ได้แต่ว่าจะไม่ซ้ำใคร
อืม
เมื่อเสื้อเหลืองพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ลุงจำลองลุงสนธิได้ใช้ไปแล้ว
ค่ะถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้
มันเป็นสัญลักษณ์กันไปแล้วนะฮะ
อ่า ต่อสู้ยาวนาน
ลุงกำนันย่อม หลีกเลี่ยงการใช้เหลืองเป็นสีสัญลักษณ์แต่เมื่อคืนเนี่ย ลุงกำนันเนี่ยเลือกใช้สีเหลืองเป็นสีสัญลักษณ์ไม่ใช่แค่กำนันคนเดียว
ทุกคนที่ขึ้นบนเวที
ซ้ายขวากำนันเหลืองหมด
ใช่ค่ะ
แปลว่าอะไร
อืม
ตั้งข้อสังเกตหรือไม่
ก็น่าจะสังเกตได้นะ
ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ นาทีต่อมาลุงกำนันก็ก็ลั่นกลองรบ
อืม
ประกาศแผนเผด็จศึกสามขั้น
อืม
ขั้นที่หนึ่ง ห้าพฤษภา
ห้าโมงเย็น
มันมีความหมายมันมีความหมายนะฮะ
ใช่ค่ะ
ขั้นที่หนึ่ง ห้าพฤษภา
ค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกา
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น
รวมตัวกันที่
วัดพระแก้ว สนามหลวง
สนามหลวง
อ่า พูดง่ายๆ วัดพระแก้วสนามหลวง
หน้าวัดพระแก้ว กิจกรรมหรืออีเวนต์วันนั้นหนึ่งถวายพระพร
อืม ทำอะไรคะ อ่า ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สอง
อืม
ตั้งทำพิธีตั้งสัตตั้งสัตยาธิฐาน
สัตยาธิฐาน ใช่ค่ะ
ประกาศกำหนดจิตจะต่อสู้เพื่ออุทิศชีวิตเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินอะไรประมาณนั้นนะนะจะสู้ไม่ถอยก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะนะ
ใช่ค่ะ อืม คนที่มาร่วมจะตั้งสัตยาธิฐานกัน
ก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะฮะ วันที่ห้าคือวันอะไร
ค่ะ วันที่ห้า
วันอะไร
วันฉัตรมงคล
ฉัตร ฉัตรมงคลนะ
อืมวันฉัตรมงคลค่ะ
เมื่อคืน ขึ้นเวทีประกาศแผนเผด็จศึก ใส่เสื้อเหลืองเป็นครั้งแรก
ค่ะ บนเวทีโดยพร้อมเพรียง
ห้าพฤษภาคือวันแรกของยุทธการ
ค่ะ
นัดใส่เสื้อเหลืองโดยพร้อมเพรียงไปรวมกันที่สนามหลวงหน้าวัดพระแก้ว
วัด ค่ะ
ถวายพระพร
ถวายพระพรในหลวง
ตั้งสัตยาธิฐานต่อสู้เพื่อแผ่นดิน
ค่ะ
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ค่ะ
วันที่ห้าวันอะไร
วันฉัตรมงคล
แปลว่าอะไร
อืม
ในบัดดลและตู่จตุพรพรหมพันธ์นี่สัญชาตญาณคือคือเซนไวเซนไวนะ
เร็วมาก เร็วมาก ต้องบอกว่าเซนส์เร็วมาก สามารถเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดได้
เป็นใครก็ต้องเชื่อมอย่างนั้นแหละ
เพราะมันชัดเจนใช่ไหม
<laughs> ตู่จตุพรพรหมพันธ์นี่เอาเลยสะกิดเลยลุงลุง
ค่ะ
อย่าเอาในหลวงมายุ่ง
อืม
อย่าอิงสถาบัน
ค่ะ
ชัดๆเลยนะฮะอ่ะไม่เป็นไร เอ่อจะอิงไม่อิงผมไม่ทราบนะฮะแต่เพียงแค่เล่าสู่กันฟังว่าเมื่อคืนได้เห็นภาพอะไร และเมื่อคืนได้ยินว่าลุงกำนันประกาศอะไร
ค่ะ
นะครับประกาศว่าวันฉัตรมงคลห้าพฤษภาจะไปทำอะไร
ใช่นั่นคือขั้นแรกนะ ฉัตรวันฉัตรมงคลเป็นขั้นแรกของกำนันสุเทพ
นะ ขั้นตอนที่สอง
ค่ะ
สิบสามพฤษภา
ใช่แล้วตรงกับวันวิสาขบูชา
จึงเลือกอีเวนต์เป็นการทำบุญประเทศไล่เสนียด
ใช่ ทำบุญประเทศครั้งใหญ่เขาว่าอย่างนั้นนะคะ
สังเกตนะฮะ สังเกตนะฮะ สิบสี่ สิบสี่พฤษภาขั้นตอนที่สามแผนเผด็จศึกขั้นสุดท้าย
ค่ะ วันถัดมานะคะ ถัดจากวันวิสาขบูชาค่ะ
นัดรวมพลมวลมหาประชาชน สิบโมงเช้าเรียกคืนอำนาจอธิปไตย
ใช่แล้ว เรียกคืนอำนาจอธิปไตยของประชาชน
แต่จะแต่จะที่ไหนอะไรอย่างไรขอปิดไว้ก่อน
ปิดไว้ก่อนไม่อยากแจ้งล่วงหน้า ไม่มีการแจ้ง แต่ประกาศชัดเจน สิบสี่ พฤษภาจะเป็นวันเรียกคืนอำนาจอธิปไตยให้เป็นของประชาชน
ชัดๆก็คือทิ้งไพ่มวลมหาประชาชน
ค่ะ
เป็นไพ่ใบใหญ่ๆตั้งเป้าทะลุล้านอีกครั้ง
เออจะเป็นการ
บนท้องถนน
รบครั้งสุดท้ายไหม
คำถามก็คือว่าทิ้งไพ่มวลมหาประชาชนโดยตั้งเป้าโดยคาดหวัง ในการจะระดมให้ได้ให้ทะลุล้านอีกครั้งบนท้องถนนนั้นนะนะ และจะเอาพลังตรงนี้ไปเคลื่อนอะไรต่อ
ใช่แล้วกิจกรรม
ไปเคลื่อนอะไรต่อตั้งไว้เป็นประเด็น
ที่จะเรียก คืนอำนาจเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าจะเรียกคืนอำนาจเนี่ยจะทำอะไรในการแสดงว่าเป็นการเรียกคืนอำนาจได้
ตั้งไว้เป็นประเด็น
ค่ะ
ตั้งไว้เป็นประเด็นนะฮะ
อืม
ประเด็นของเราก็คือ ตั้งแต่สิบสี่พฤษภาเป็นต้นไป เป็นวันที่ต้อง จับตานาทีต่อนาที
ค่ะ
ตั้งแต่สิบสี่นะ
อืม
ไอ้วันที่ห้าเนี่ยสัญลักษณ์
อืม
วันที่สิบสามก็สัญลักษณ์
ค่ะ
สิบสี่เนี่ย
วันจริง
วันจริงนะ
ค่ะ
วันจริงนะฮะ
อืม
ไม่สัญลักษณ์วันจริงแต่ยังแต่ก็ต้องถอดรหัสนะครับว่า วันนั้นที่เริ่มทิ้งไพ่ มวลมหาประชาชนตั้งเป้าทะลุล้านบนท้องถนนอีกครั้ง จะจิบฉวยพลังตรงนี้เคลื่อนไปอย่างไร
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ดังนั้นสิบสี่พฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยจะต้อง นาทีต่อนาทีถูกไหมฮะ
นาทีต่อนาทีต้องจับตามองด้วยนะคะเดิมพันสูงสำหรับกำนันสุเทพค่ะ
ตั้งไว้ก่อนนะฮะ ตั้งไว้ก่อนนะฮะอย่าลืมนะครับเมื่อคืน ลุงกำนันใส่เสื้อทีม สีเหลือง
ค่ะ
อย่าลืมนะครับขั้นตอนที่หนึ่งของแผนเผด็จศึกวันที่ห้าพฤษภาวันฉัตรมงคล จะไปหน้าวัดพระแก้วจริงๆหน้าวัดพระแก้วความหมายก็คือหน้าพระบรมมหาราชวัง
นั่นแหละ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
พระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วอยู่ในรั้วเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกปะ
ใช่ค่ะด้านในด้านในค่ะ
บริเวณเดียวกันใช่ไหมฮะ ต่อกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละความหมายมันอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อืมน่าสนใจนะ วันที่สิบสี่วันที่สิบสี่วันแรกนะฮะ ที่จริงมีคนพูดถึงอีกวันหนึ่งคือวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
มีคนพูดถึงวันที่สิบเจ็ด
พฤษภาคม
สิบเจ็ดพฤษภา
อ่า
คุณสุทธิลิ้มทองกุล พูดถึงคุณสุเทพเทือกสุบรรณและพูดถึงสิบเจ็ดพฤษภา
อืม
แต่ผมจะไปช้านิดนึงนะฮะเอากันแค่นี้ก่อนนะฮะ
ค่ะ อ่า
เอากันแค่นี้ก่อนนะฮะ
วางวางจุดนี้ไว้ก่อนนะคะ
เอากันแค่นี้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ผมพยายามจะถอดรหัสนะฮะเพราะว่าว่าสิบสี่พฤษภาเนี่ย
มันจะมีอะไร
เขาจะทำอะไรอย่างไรที่ไหนนะฮะตั้งไว้เป็นประเด็นก่อนนะฮะ
อืม ค่ะ
วันเดียวกันเมื่อวาน เมื่อวานนะ
ค่ะ
หลวงปู่พุทธอิสระก็นำม็อบเคลื่อนไปที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
อืม
และไปพูดที่นั่นว่า
ค่ะ
ฟังให้ดีนะฮะและไปพูดที่นั่นว่า
อืม
ขอให้มวลชนรอสัญญาณการระดมมวลชน เพื่อเดินทางไปหัวหิน ฟังให้ดีนะฮะเพื่อเดินทางไปหัวหิน
อืม
ไปถวายคืนพระราชอำนาจ นะไพ่ใบที่สองละ
อืม
คือไพ่สถาบันละ
ค่ะ
ไพ่มวลมหาประชาชนไพ่สถาบันแล้วนะ
เออ ให้เตรียมตัวเตรียมพร้อมที่เราจะเดินทางไปหัวหิน
นะฮะ อืมหลวงปู่ พูดสั้นๆตัวหลวงปู่กับลุงกำนันอาจจะมีแนวทางที่ต่างกันบ้างนะฮะ
อืม
แต่สุดท้ายปลายทางน่าจะร่วมกันได้
เป้าหมายร่วมกันแล้วเขาคุยกันได้ด้วย
ขณะนี้ ก็ไปในแนวทางของลุงกำนันก่อน
อืม
แต่ แต่ก็ได้พูดกันระหว่างลุงกำนันกับหลวงปู่ มีอีกแนวทางหนึ่งนะฮะเรื่องไปหัวหิน
ค่ะ
ตั้งเป็นข้อสังเกตนะฮะไปหัวหินไปทำไมอ่ะเขาบอกไปถวายคืนพระราชอำนาจ
พระราชอำนาจ
ตั้งไว้เป็นประเด็นเลยนะฮะ
อืม
สามสิบ สามสิบเมษายน ลุงกำนัน ใส่เสื้อทีม
ค่ะ
ห้าพฤษภา ไปสร้างสัญลักษณ์ที่หน้าวัดพระแก้วซึ่งอยู่ติดกับพระบรมราชวัง
อืม
ขณะที่หลวงปู่พุทธะบอกว่า รอสัญญาณการระดมมวลชนเพื่อเดินทางไปหัวหินถวายคืนพระราชอำนาจตั้งไว้เป็นประเด็นก่อน
อืม
เอามันแค่นี้นะ
ค่ะ
นะฮะ
ปูพื้นไปเบื้องต้น
เอาละครับ
อืม
เอาละครับ ผมพูดถึงวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ด
พฤษภาคม
พฤษภาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนถึงสิบเจ็ดพฤษภาไล่ตารางไล่ปฏิทินการเมืองนิดนึงดีไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมทวนกันอีกครั้งจำได้ไหมครับ ผมอยากให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมโฟกัสไปที่ศาลรัฐธรรมนูญและคณะกรรมการปปชนะ
ค่ะ เป็นสองคดีสำคัญที่จะมีผลต่อเก้าอี้ตำแหน่งของนายกปูนะคะ
นะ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  นะนะฮะโอเค วันที่หก วันที่หกพฤษภา
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญจะไต่สวนพยาน ในคดีในคดีที่เขาจะสอยนายกปู
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่แล้วค่ะที่ยกย้ายคุณวินนะคะ
คดีอะไรก็ช่างมันเถอะ คดีอะไรก็ขี้เกียจจะจำมานะฮะเอาเป็นว่าหกพฤษภาศาลรัฐธรรมนูญเปิดไต่สวนพยาน
อืม
ในคดีที่เขาจะสอยนายกปู
ค่ะ
อ่ะตั้งไว้แค่นี้ก่อน
อืม
นะฮะ วันที่เจ็ดพฤษภา ศาลรัฐธรรมนูญมีการประชุมประจำสัปดาห์ปกติเขาจะประชุมทุกวันพุธ
ใช่แล้ว
ถูกไหมฮะวันที่หกคือวันอังคาร
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ วันเจ็ดก็เป็นวันพุธถัดมา
เจ็ด วันพุธ
มีนัดหมายประชุมอยู่แล้วทุกวันพุธ
ถ้าวันนั้นศาลรัฐธรรมนูญจะฟันธงจะฟันคอนายกปูเลยดูมันจะเร็วเกินไป
เออ
เพราะว่าเพิ่งไต่สวนพยานวันที่หกวันที่เจ็ดคุณจะฟันคอนายกปู
วันที่หก ถัดมาจะสรุปเลยอืม
หลายคนอาจจะคิดว่าผมบังอาจนะผมว่าประเทศไทยเนี่ย ไม่มีไม่มีเวลาจะให้เสียจะสื่อสารจะพูดจะ
อืม
จะวิวาทะอะไรเอามันตรงๆเลยเสียเวลานะ วันที่เจ็ดถ้าจะฟันธงคดีนายกปูเสียเลยเนี่ยมันก็ดูไกลอยู่
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะฮะติดชึ่งกันนิดนึง
อืม
นะฮะ
สัปดาห์ถัดไป
สัปดาห์ถัดไป พุธที่สิบสี่
สิบสี่พฤษภาคม
พุธที่สิบสี่พฤษภาน่าจะเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยคดีสอยนายกปู
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
มีการคาดหมายกันเช่นนั้น
เห็นไหม
ตรงกันพอดีเลย
ทิ้งจังหวะอาทิตย์หนึ่งมันสวยงาม
ค่ะ
มีคำอธิบาย
อืม
มันน่ารักมันไม่น่าเกลียด
ก็มีเวลาไปดูรายละเอียดต่างๆให้มันครบถ้วนก่อนมีสรุปคำชี้ออกมา
ถูกไหม คดีที่ศาลรัฐธรรมนูญที่เขาจะ สอยนายกปูเนี่ยมันไปลงล็อกสิบสี่พฤษภา
ค่ะ
วันที่ ลุงกำนันจะเผด็จศึกจะเรียกคืนอำนาจอธิปไตย
ตรงกันเลย วันเดียวกัน
ดูนะ
ค่ะ
ตัดกลับไปที่คณะกรรมการปปช
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันต่อนะฮะผมเข้าใจว่าวันที่หกพฤษภา
อืม
วันที่หกพฤษภาเนี่ยเจ้าหน้าที่ปปชเนี่ย จะสรุปสำนวนจะสรุปผลการไต่สวนจะสรุปประเด็นในคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาอะไรต่อมีอะไรมากมายแก่กองทีเดียวสรุปเพื่อนำเสนอ คณะอนุกรรมการไต่สวน ของปปช
ค่ะ
ในคดีทุจริตข้าว
อืม จำนำข้าวนะคะ
นายกปูคือเป้าหมายอันดับหนึ่งจำเลยที่หนึ่งอยู่แล้วล่ะ
ใช่แล้วนะคะในคดีนี้นะคะ
ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ ในชั้นของอนุกรรมการไต่สวนนั้นเมื่อผ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะ มีโอกาสเหลือเกินที่จะมีการนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการปปชชุดใหญ่
ชุดใหญ่นั่นแหละเป็นชุดที่จะตัดสินชี้มูลความผิด
มันมีอยู่สองวันให้เลือก
ค่ะ คือ
ไม่แปดก็สิบสี่
แปดแล้วสิบสี่หรือแปดแล้วสิบห้า
ไม่แปดก็สิบสี่ที่จะนำสำนวนที่สรุปที่สังเคราะห์ที่ไต่สวนเสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งหมดพร้อมความเห็นย่อหน้าสุดท้ายนำเข้าที่ประชุม
อืม ปปชใหญ่
คณะกรรมการปปชชุดใหญ่
ชุดนี้แหละชุดชี้มูล
จะเอาอย่างไรกับยิ่งลักษณ์ชินวัตร
คือจะตัดสินเลยว่าจะเอาอย่างไรชี้มูลก่อนใช่ไหมคะ
ชี้มูลชี้มูล
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสเต็ปแรกของการตัดสินเลย
นะ ไม่แปดก็สิบสี่
ค่ะ
ไม่แปดก็สิบสี่ ประเด็นก็คือสิบสี่อีกแล้ว
วันมันตรงกันพอดี
นะฮะสมมติว่าวันที่สิบสี่เนี่ยเป็นวันที่คณะกรรมการปปชชี้มูลความผิดนายกปูถ้าชี้ว่าผิด ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
รอไปถอดถอนในวุฒิ
อืม แต่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ถ้าวันนั้น ศาล รัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายกปูกระทำการในสิ่งที่เป็นข้อห้าม
อืม ค่ะ
จบ
อืม ต้องพ้น
ไม่ใช่แค่หยุดต้องพ้น
พ้นจากนายกรัฐมนตรีหรือรักษาการเลย
ครม. ที่เหลืออยู่พ้นตามหรือไม่
อันนั้นคือสิ่งที่ทุกคนจับตามองอยู่ว่าจะมีผลหรือไม่
สูญญากาศจะตามมาอย่างไร
ค่ะ
ทำไมต้องสิบสี่ก็โยงกลับไปที่ ก็โยงกลับไปที่
เวที
ลุงกำนัน
ลุงกำนันกำหนดวันมาสอดคล้องเหมาะเจาะตรงเป๋งเลยนะคะ
ถ้า ถ้านะ คณะกรรมการปปชชี้มูล ความผิด นายกปู
ค่ะ
และวันเดียวกันศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัย ว่านายกปูผิด
อืม
แล้วรัฐบาลพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยมวลชนคนเสื้อแดงนปช ประกาศไม่ยอมรับคำคำวินิจฉัย ไม่ยอมรับการชี้มูล
อะไรจะเกิดขึ้น
อะไรจะเกิดขึ้น
อืม
สถานการณ์มันมันมาถึงช็อตสุดท้ายแล้วล่ะ
ค่ะ
ผมจึงเรียนเนี่ยนะฮะสิบสี่ เป็นเริ่มต้น ติดตามสถานการณ์วันต่อวัน และให้เห็นคลี่ให้เห็นทีละปฏิทินทีละปฏิทินและเอาทุกปฏิทินมารวมเป็นปฏิทินเดียวกันแล้วนะฮะ
ชั่วโมงต่อชั่วโมง อืม
ถูกไหมฮะสิบสี่นะ
ทั้งสองคดีใช่ค่ะ
สิบสี่นะ
ค่ะ
คำถามก็คือว่าแล้ววันที่สิบสี่ ถ้า พรรคเพื่อไทยรัฐบาลคนเสื้อแดงนปชไม่ยอมรับ
อืม
จะเกิดอะไรขึ้น
นั่นแหละค่ะ
วันนั้นลุงกำนันบอกว่าจะเรียกคืนอำนาจอธิปไตย
ค่ะ
ถูกไหม
อีกฝั่งหนึ่งก็คงจะนัดรวมกันอยู่ด้วยมีการฆ่ากัน
คำถามก็คือแล้วลุงแล้วลุงกำนันน่ะจะทำอย่างไร
ค่ะ จะเรียกคืนอำนาจอย่างไร
เชื่อมกลับไปที่เชื่อมกลับไปที่ เชื่อมกลับไปที่ คำให้สัมภาษณ์ของหลวงปู่เมื่อวานที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ค่ะ หลวงปู่พุทธอิสระ
พูดว่าขอให้มวลชนรอสัญญาณการระดมมวลชนเพื่อเดินทางไปหัวหิน ไปถวายคืนพระราชอำนาจ
อืม
ลุงกำนันบอกว่ามวลมหาประชาชนจะเรียกคืนอำนาจอธิปไตย
ค่ะ
หลวงปู่พุทธะบอกว่าจะรวมพลมวลมหาประชาชนไปหัวหินไปถวายคืนพระราชอำนาจ
อืม
อืม เอาอย่างไรดีล่ะ
อืม
ทำให้ผม <coughs> ทำให้ผมต้องย้อนกลับไปคนที่พูดถึง วันที่สิบเจ็ดพฤษภา
ค่ะ
วันที่สิบเจ็ดพฤษภานะฮะ
อืมคนที่พูดถึงตัวเลขนะคะ วันที่ สิบเจ็ดพฤษภา
อืม อืมฮึ
อืมคือใครคะ
อืมฮึ อืมฮึ สนธิลิ้มทองกุล
คุณสนธิริมทองกุลพูดไว้เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า
ที่จริง ที่จริงนะ
เมษายนที่ผ่านมา
คุณสนธิเนี่ยเคลือบแคลงแล้วก็ตั้งข้อสงสัยและมีคำถามกับคุณสุเทพมาโดยตลอดนะแต่อยู่ๆนาทีที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะทิ้งคุณสุเทพนะ
อืม อ่า
คุณสนธิก็พลิกบทเลยเปลี่ยนบทเล่นกลับมาให้กำลังใจ
อืม มาชื่นชม
และพยายามที่จะใส่บางชุดความคิดให้กับคุณสุเทพ
อืม
น่าสังเกตนะ
ใช่ค่ะ
คุณสุเทพลิ้มทองกุลได้ออก เอ เอส ที วี อีกครั้งเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
พูดยาวเป็นชั่วโมง
พูดยาวมากนะคะช่วงเวลารายการยาวมาก
มันมี
แต่บางช่วงบางตอนที่เราคงจะหยิบยกมาบอกกัน
แต่ บางช่วงบางตอนเท่านั้นกระมังผมคงขออนุญาตหยิบมาบางช่วงบางตอน
หรืออาจจะมีคลิปให้ฟัง ใช่ค่ะ
เท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ
เอมันที่จริงเราเตรียมไว้สามคลิปนะฮะกขคจะเอามันทั้งสามคลิปหรือจะเอาแค่บางคลิปเพื่อเชื่อมเรื่องแค่ให้เชื่อมเรื่องเท่านั้นนะนะ
อืม ค่ะ
เออเอาอย่างนี้เอางี้เอาอย่างนี้ผมขอ
เอาคลิปไหนก่อน
ผมขอคลิปขอไข่ก่อน
อ่ะ คลิป
ผมขอคลิปขอไข่ก่อนนะ
ค่ะ
คลิปขอไข่นะ
อืม
คลิปขอไข่นะฮะ
อืม
เอ๊ะทำไมคลิปขอไข่มันยาวจัง
อืม
สองนาทีใช่เหรอ
ค่ะ
ใช่เหรอแน่ใจนะคลิปคลิปขอไข่
อืม
ที่ขึ้นต้นด้วยสาวกสุเทพฟังไว้นะอะไรประมาณนั้นใช่ใช่ไหมครับใช่นะฮะเอ๊ะมันยาวผิดปกติ
อืม
เอ่อ อืมขอไข่นะอ่ะไปฟังกันฮะ
อ่ะลองไปฟังกัน
พวกสาวกสุเทพฟังไว้นะ ผมชมเชยเขานะ ผมว่าใช้ได้คุณสุเทพคุณต้องไม่ยอมแพ้เรื่องนี้ คุณต้องอึดสู้ต่อไปเพราะยังไงก็ตามทักษิณมันไม่รอดแล้ว ทักษิณมันไม่รอดแล้วตราบใดที่คุณยังอยู่คุณอย่าไปถอดใจ
อืม
ถ้าคุณถอดใจในที่ประชุมคุณบอกวันที่สิบเจ็ดนี้ถ้าทหารไม่ออกผมก็จะไปมอบตัวละ คุณจะถูกคอรหานินทาว่าคุณสมรู้ร่วมคิด กับทักษิณแล้วคุณสมรู้ร่วมคิดกับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพื่อให้ประชาธิปัตย์ได้ลงเลือกตั้ง
อืม
เข้าใจหรือยัง
ครับ
พวกสาวกสุเทพฟังไว้นะ ผมชมเชยเขานะ ผมว่าใช้ได้คุณสุเทพคุณต้องไม่ยอมแพ้เรื่องนี้ คุณต้องอึดสู้ต่อไปเพราะยังไงก็ตามทักษิณมันไม่รอดแล้ว ทักษิณมันไม่รอดแล้วตราบใดที่คุณยังอยู่คุณอย่าไปถอดใจ
อืม
ถ้าคุณถอดใจในที่ประชุมคุณบอกวันที่สิบเจ็ดนี้ถ้าทหารไม่ออกผมก็จะไปมอบตัวละ คุณจะถูกคอรหานินทาว่าคุณสมรู้ร่วมคิด กับทักษิณแล้วคุณสมรู้ร่วมคิดกับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพื่อให้ประชาธิปัตย์ได้ลงเลือกตั้ง
อืม
เข้าใจหรือยัง
โอเค
พวก
โอเคชัดเจนนะ
อืม
ชัดเจนนะ
ค่ะ
อยู่ๆคุณสุทธิลิ้มพูดถึงสิบเจ็ดพฤษภา
อืม
พูดว่า ได้ยิน มาว่า ลุงกำนันพูดในวอลลุ่มว่า สิบเจ็ดพฤษภาถ้าทหารไม่ออกผมจะไปมอบตัวหมายความว่าผมจะจบละ
อืม อืม ยอมละ
มีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งจริงหรือไม่
จริงหรือไม่วันที่สิบเจ็ดเนี่ย ที่บอกทหารจะออกมาเนี่ย
อืม ถ้าทหารไม่ออกสิบเจ็ดทหารไม่ออก
เออทหารไม่ออกเนี่ย
เออลุงกำนันจะไปมอบตัวก็คือจบละจะยอมละ
จะไปมอบตัวละคุณสุเทพจะยอมละ อืม ยอมแพ้ละ
อืม สังเกตนะ
deadline คือวันที่สิบเจ็ด
สังเกตนะ
พฤษภาคม
สังเกตนะเดี๋ยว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 นี่คลิปขอไข่ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ค่อยๆเชื่อมเรื่องนะค่อยๆเชื่อมเรื่องนะฮะค่อยๆเชื่อมเรื่องนะฮะ เอ่อไปที่คิดคลิปคอควายดีกว่า
อืม
นะฮะ คลิปคอควายนะฮะ คลิปคอควายนะฮะ
ค่ะ พร้อมนะคะ
เชิญฮะ
จริงๆนะคุณสุเทพเนี่ยถ้าคุณระดมมวลชนมวลมหาประชาชนทั่วประเทศเลยนะ หลังสนามรุชีแล้วนะ แล้วคุณพร้อมใจกันเลยเดินขบวนเลย ไปที่หัวหินหรือไปสวนจิตกันละ
ครับ
อืม
ขอถวายฎีกาถวายพระราชอำนาจคืน
อืม
ชวนพรรคการเมืองทุกคนพรรคประชาธิปัตย์ต้องมาร่วมด้วย เพราะว่าในบรรหารเนี่ยแก่เพราะกินข้าวเท่าผู้อยู่นานเนี่ยทำคุณประโยชน์ให้ชาติบ้านเมืองสักครั้งได้ไหม เลิกกระสันที่จะมีอำนาจสักทีได้ไหมเงินทองตัวเองก็มีอยู่เยอะแล้ว บรรหารมาร่วมด้วยสุวัจน์ ลิปตพัลลภนักการพรรคการเมืองที่เคยร่วมรัฐบาลมาร่วมทุกคน ถวายคืนไปเลย บอกพวกข้าพเจ้าหาทางออกกันไม่ได้ละ คืนอำนาจพระองค์ท่าน ผบ.เหล่าทัพวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยจะเกษียณหมดแล้วนี่ ประยุทธ์เกษียณกันยาผบ.ทอกันยาผบ.ทรกันยาผบ.สูงสุดกันยา ทุกคนเอาตัวรอดหมด ลืมไปหมดแล้วความคำสาบานต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลลืมไปแล้วน้ำพิพัฒน์สัตยา ทุกคนลืมหมดแล้ว ไม่สนใจเลยเลย
อืม
สนใจหา ที่ไปหลังเกษียณ เงินทองมีกันแล้วนี่
โอเค
อืม
โอเค ชัดนะ
เออ
เชื่อมไปเชื่อมมานะ
เชื่อมไปเชื่อมมาพอจะเห็นอะไรเราๆขึ้นมาชัดขึ้นละอืม
เชื่อมไปเชื่อมมานะ อย่าลืมนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยคุณสนธิลิ้มทองกุลพูดผ่าน เอส ที วี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภา
ค่ะ
เออมัน
ยี่สิบห้าเมษา
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเมษาค่ะ
ยี่สิบห้า เมษายน
ค่ะ
และอย่าลืมนะครับบันไดสามขั้นเผด็จศึกรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ห้าสิบสามแล้วก็สิบสี่พฤษภานั้นคุณสุเทพขึ้นเวทีประกาศเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาจากยี่สิบห้าถึงสามเอ้ยไม่ใช่เมษาสิหลงเดือนแล้ว
สิบสี่ เมษาค่ะเมษาค่ะ
จากยี่สิบห้ามาถึงสามสิบเมษาเนี่ยมันมีนัยยะนะ
เมษา อืม
มันมีนัยยะนะ
ค่ะ
มันมีนัยยะนะ มันมีนัยยะนะ
ค่ะ
อือหือ แล้วก็เชื่อมกลับไปที่สิ่งที่หลวงปู่พูด โดยเฉพาะคลิปเมื่อสักครู่คลิปคอควายชัดเจนไหม
อืมสอดคล้อง
และย้อนกลับไปที่หลวงปู่
เอ่อสอดคล้องกับคล้ายๆกับสิ่งที่หลวงปู่พูดยังไงก็ไม่รู้
แล้วย้อนกลับมาหาคำตอบสิบสี่พฤษภา และจนกระทั่งถึงสิบเจ็ดพฤษภาสี่วันนั้นนะครับคุณสุเทพจะทำอะไร
อืม
เราจะพักหายใจเรียบเรียงอารมณ์สักครู่ดีไหม
ค่ะ
แล้วกลับมาเราจะไปหาคำตอบกันดีไหมฮะ
ค่ะ
นะครับ
งั้นเราไป